ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระ หะ โต สัม มา สัมพุทธัสสะ นะมัตถุ รัตนัตยัสสานม จอมไตร อภิวาทสักลาดดวงแล้วยาวโยนยิ่งวัดสา สองพันห้าร้อยหกสิบหกปีแล้วละนาหากคอยเคิงมานาน อายุการทางพุทธศาสนา นาน ปัจจุบันสมัยเข้าธันวาคมมามาดวันที่เก้าเกตแก้วแป้วทางสว่างสี เป็นวันเสาร์เมื่อนี้แรมสิบสองคำเดือนสิบสอง ปัจจุบันตามของดังที่พันละนาตังศาสนายุการแห่งพระสัมมาเจ้าของเฮาที่พ้นผ่านมีในอันทุกท่านกำหนดได้ดังว่ามา อิโตปรังเบื้องหน้าตอนนี้นางสิสีแจ้งแสดงก่อน ตามคำสอนโลกนี้แล้วพระคุณแก้วให้ซอยสู ขอโอกาสท่านผู้รู้ฉันสิเอ่ยบรรยายขอขยายธรรมะให้เกิดคุณหนุนช่วยธรรมทานไม่มีด้วยเป็นมงคลล้นเลือนทานในโลกลุ่มเพื่อนบ่มีโสโมพระธรรม เหตุนี้ฉันจึงย้ำคำเทศนาสอน เป็นบทก่อนมาเผยแผ่พระธรรมนำด้วยผู้หนหวยอภัยบ้างให้ปงว่างจักเดียวแน่เป็นนักเทศบ่เผยแผ่คือจังว่าบ่ถูกต้อง บัดนี้ทรงโปรดได้จากลาสละลาง คือหลวงพ่อพระครูอัฏฐสารเมธีพ้นได้วางลงแล้วสังขาราพ่อยภาคจากพวกเขาพี่น้องมาแล้วได้หนึ่งปี พระราชทานเพิ่มจบในมือนี้นกเผาหางโค้งกาย มาถวายอาลัย ผู้พ้นไปข้าวนี้ คิดเต็มที่เต็มมองมันสมองคณะญาติบ่สามารถในท่านเฟินคืนได้เกิดมี ก็เป็นจังสีสัตว์โลกทั้งหลาย เกิดกับตายมีมาบ่ว่าไปกะไข่อ้าง ไปตามแนววิธีทางอนิจจังสังขารโลกผู้มีโชคก็อยู่ได้ควรแท้ดอกแก่การ โอ้ยโยมแม่ผู้อับโชคบ่ต่างพยโลกคณานับจำต้องจรมอนมับก่อนการนั้นควรแท้ จันสิพันนาแลอีสานก่อนก้อยวาดให้โยมญาติทุกท่านได้เห็นหัวหอมกระบวน มนุษย์สาโลกล้วนเกิดแก่เจ็บตาย บอกว่าหญิงหรือชาย ทั่วสกลหนใต้ ลาวหรือไทยสนเสืออินเดียแขกฝรั่งบ่มีไผอยู่ยังต้องมอนเมียนเปลี่ยนแปลง คือจังเมื่อแล้วแจ้งไผบ่แต่งแปลงจัดมันน่ะวนเวียนวัดอยู่เสมอเด้อเจ้า มียามแลงยามเศร้ากลางคืนเว้นบ่เว้นวางเกิดกับตายกับบ่ต่างเฮาหักเห็นจังสีนกมาแล้วสู่ประการนะโอ้ยคุณโยมจังว่าทุกทุกท่านให้ต้องอ่านปรงจิตนี่ละหนอชีวิตบ่ต่างกัน
ฮัลโหลบอกบอกยายนี้เดินมาหาอยู่ข้างหลังหน่อย
ฉันเจ้า บางคนตายตอนเฒ่าบางคนก็ตายหนุ่มมัจจุกรรมนำคุ้มพุ่มลิขิตขีนเส้นบ่หนีเว้นขันวางเขา
อยู่ไหน เดินเดินมาบอกให้หน่อยเดี๋ยวตรงตรงแม่ตังนั่งเนี่ยเดี๋ยว เดินเดินมาบอกให้หน่อย
หอดเมื่อแล้วสิหนีไปอยู่ดาวหรือลีอยู่ในดงเหลือสิลงบาดาลไปหมอบเสา เนาลี เหลือสิหนีไปซ่อนผู้พนังทำเทือนก็ตามแล้ว หนีไปอยู่ดวงเดือนจากกวานฝากฟ้ากะหาพรนั่นมิ่งมอนหอดมือแล้วแม่นสิว่าผู้ข้าขอก่อนทอน โอ้ย มันก็บ่มีฟัง
ฮัลโหล
บ่มีหวังอุทธรณ์ทอดภาคคดีโดยแม
มามา ถ้า อันนี้อยู่บาทเงินใส่บาทน้ำเบิดนะ
่ง หาลังเถื่อคิดอยากตายพอแห้งมันก็บ่ตายให้
ยืนแล้วยืนแล้ว
สมหัวใจ สมอยากจำหัวเพิ่นฝากไว้กวีขอภาคประพันธ์ว่าไม่ถึงตายก็ไม่ตายวายชีวา ใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสันถึงคราวตายจะต้องตายวายชีวันไม่มีใครฟาดฟันก็ตายเองไปเด้อหนอ เสียนโนบัดความตายมาหอดจังว่าเมื่อนี้นั้นเหลือแรงเศร้าก็คำเกิน บางคนเป็นคนชั่วมองหัวไปกันนายแม่เอ้ยแสงให้ตายเมื่อละเจ็ดแปดครั้งมันนั่นก็บ่ตายท่านผู้บ่ขี้ลายอยากสร้างก่อแต่ความดี อยากให้มีชีวิตยืดยาวเสียหมายสอนน่ารู้ตนกำตองสนองน้ำจำต้องห่างชีวิตบ อยไหลวังจากบ่มีอวยของได้ลงโอ อ่อนกะใจ นานดอกนา จากทาง โอ้ย โอ้ ย โอ้ย นอ เอาละบัดนี้ได้มาฟังเรื่องเลี้ยงกันดี หลวงพ่อพระครูอัตถสารเมธีผู้ที่ไก่ไล่แล้ว คนบ่ไก่บ่ไก่อยู่หนองหานนี่แล้วผู้ที่ฟังกะหูเรื่องคนบ้านเชียงทินห้องที่น้ำกองโลกลืม เป็นที่มรดกโลกคนไปเที่ยวสู่เมือศึกษาแรงโบราณ
ครับไปครับ
อันนี้นานอารยธรรมหนองหานตั้งแต่เดิมดาเขา เพิ่นหักเนาในเบื้องหมู่บ้านเชียงแต่ผัดเกิดถือกำเนิดเบื้องฟามมาแล้วก็มากหลาย เธอกำเนิดเบื้องฟ้านออกมาแล้วก็ว่านั้น ซื้อคนเดินแต่อยู่บ้านน้ำทานว่าจำนง น้ำสกุลบ่มีหลงได้แก่ภูมิสีแก้ว เกิดแต่ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกคนแล้วสิงหาคมวันที่แปดขึ้นแปดคำเดือนเก้าแท้มาแม่แบ่ทาสว่าง โยมพ่อแม่ผู้ปนปองให้กำเนิดจำนงมา
โอ้ดีใจดีใจก็เห็นจังโดนเนาะ
พออ่อนสาแม่สมดีได้พำเพียรถนอมเลี้ยงเพียงสองคนลูกไส้แก้วปัญญาดีชีบงคือจำนงกับบุญลงสองลูกชายเท่านั้นถนอมเลี้ยงให้ใหญ่มา แต่ว่าลูกผู้ลาที่นำว่าบุญลง เล่าบัดนี้บุญเล่าคงบ่มีหลายได้เท้าตายไปจอยเหลือพี่ชายผู้ห่างหน่อยเพียงคนเดียวดังชีบองคือเด็กชายจำนงพ่อแม่ตายจากจ้อยแต่ยังน้อยน้อยพันลา ได้เก้าขวบเท่านั้นนาญาเป็นผู้อุปถัมภ์ จังเหม็นกำอย่างนอพ่อแม่ตายหายร่างญาบ่ว่างลานหน่อยผู้แสนพ่อยดูตนนี้ทรงเรียนจบป สี่จากโรงเรียนหมู่บ้านสถานน้องส่งเสริม อายุสิบสองปีก็อยากเริ่มเรียนต่อศึกษา บรรพชาเป็นเณรดังประสงค์จำนงแล้วจำพรรษาวัดสาแก้ว บ้านตัวเองที่เกิดก่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าพี่เน้นเจ้าเล่งขยัน นักธรรมชั้นตรีก็สอบได้ปีนั้น สมที่มันขยันเรียนจังเป็นเพียรอุตสาอันสวดมนต์ก็ค้นยองปีสองพันห้าร้อยหนึ่งจึงได้ลาหนห้องสถานทองถิ่นกำเนิด จากบ้านเกิดมาอยู่เพียนเมืองแก้วแก่นนคร วัดวุฒารามนี่ละเป็นนัดเนียวัดวุฒารามนี่ละบ่อนพักผ่อนเป็นบ่อนได้มา พักหลวงปู่พระครูพิทักษ์คนเมตตาให้มายัง เน้นก็เอาใจตั้งศึกษาเรียนบากบันธรรมบาลีก็คือการย่างไปเรียนวัดธาตุพูนสถานห้องบนพ้นสอน อยู่วัดบุตรบ่เดือดร้อนหรืออ่อนแหงแนวใด เรื่องปัจจัยบ่จำเป็นเจ้าและเพียนกะโยมคำถึงกายดำแต่ใจพองใส่ห้องห้องเด็ดเดียวตัวเพียวเพียวห่างน้อยแต่ใจกล้าดกพาฟัน ปกติหลวงปู่นั้นชอบใส่สื่อให้ม้วนศีดผู้สนิทหลวงปู่ทักใส่นิกนี้ไม่สมลางใบหูกลางจังตัวขาพิมผ้าพ้นกะเฮียกเน้นหูเล่พ้นกะเอินสมัยจี้เกาหลาง เน้นจำนงพนกะตัง ว่าเน้นมืดพอตัวดำไผก็จำติดหูหลวงปู่พาคนเอินนะคำเหลือเกินสมัยนั้นสำลันกันทุกทวนทั่ว ทั้งหลวงพี่เน้นจัวตลอดหลวงปู่ทางสำลันสาง ตวนโกศลนันนา จากทาง เออ ตอนนี้การเวลาพันคนพอสิ้นบวชเป็นสอง เน้นจำนงได้เป็นพระดังประสงค์เอาไว้ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดอุปสมบทให้จำนงเป็นภิกษุเพศพระครูพิทักษ์สารเขตตั้งพิธีให้แต่งการ ส่วนกรรมไฟทานหลวงพี่จำนงเฮา ก็ยังเอาใจเลี้ยนอยู่ประจำเดินยาม ทำไม่สิ้นมัดนี้ทำไม่สำเร็จสั้นหมอปลายของฝ่ายโลกโชคฝ่ายธรรมก็สอบได้ ถึงสั้นเอกสู ฝ่ายปอเลียนที่มาดม่วง ประโยคสีได้สำเร็จนี่ละแนวน้ำเพชรอยู่ต้มกะงามเยี่ยม เยี่ยมผู้เขียนก่อนแหลก็เคยมากราบหลวงปู่เห็นกันอยู่เรื่อยๆแต่ข้าวจีก่อนหลัง ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเพิ่นได้รับแต่งตั้งศักดิ์แห่งสมณะหรือว่าศักดิ์ทางพระเกียรติคุณควรยอง มองตามใจงานทางกระทำการทุกบันบอนจึงได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูวินัยทรฐานะเจ้าคณะภาคเก้าเอาไว้จังแม่นบุญ เรื่องสมณศักดิ์เริ่มมาตั้งแต่พูนก็ไม่มากอักโข ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโทในราชทินนามที่พระครูอัตถสารเมธีจังเม่นบารมีกา ปีสามศูนย์และสามห้าเลื่อนศักดิ์มาโดยตลอดฮอดชั้นเอกชั้นพิเศษด้วยในนามบนสื่อเดิม ปีต่อมาก็ได้ปรับพัดเพิ่มแก่ทานพระครูอาจเป็นพระครูสัญญาบัตรจอชอแล้วก็รอจอจอโอ้ยจังไม่หลายคำย่อ เอาละพอเห็นโอท่านพระครูนี่งามคองด้านการศึกษาการปกครองสมณศักดิ์เกียรติบัตรนั้นนี่บ่มีมองบอนสิแขวนบรรสุดท้ายเป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธารามเป็นรองเจ้าคณะขอนแก่นปกครองสงฆ์ทั่วแคว้นขอนแก่นทั้งหมดบ่มีกฎบ่มีเกณฑ์เรื่องชะตาคนนี้ล่างสิ่งดีสวยกูกายาดูสง่าหรือว่าผิวกำมือจะเลื่อนได้ดังกัน คือเน้นเมิดของหลวงพ่อเจ้าคุณพระมงคลวุฒิสารหรือหลวงพ่อพระครูพิทักษ์นั้นผู้ใดว่าสีมาไก่ ในที่สุดได้เป็นรองเจ้าคณะจังหวัด เป็นด็อกเตอร์เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยจังแม่นบุญกุศลโยมด้วยบุญสู บุญข้ามกุศลกรรมได้สร้างก่อบัดนี้นั้นหลวงพ่อปิดฉากชีวิตแล้ว ศรัทธาเจ้า ก็ กุศลนั่นแหละนา สาธา เป็นนั้นว่าไผกะหนีบ่พ้นจากที่มรณะ อันนี้นานบ่ว่าเนื้อหรือพระบัดนี้ญาติโยมทั้งคายสัตว์ทั้งหลายในพื้นปัตถพี มีมากจะต้องฝากขีไว้ ในพื้นแผ่นสุดท้าย ผู้ที่อยู่คำฟางบ่มีดอกไผ่ไผ่ จำต้องไปกันหมดต่างกะงูขึ้นบ้านดังพระครูอัฏฐานอาวสานลาจากฝากความดีที่ก็ไว้สลาล่างเจ้าห่างคุ้มบัดนี้ได้ไว้ของขึ้นบ้านเก่าที่เล่ามา ถึงบัดนี้สังขาราอินทรีย์กายแตกสลายเพมัง ธาตุทั้งสี่ที่มาสร้างเป็นตัวตนตั้งแต่งก็ได้แย่งสู่ห้องของเขาดอกเก่าเดิมธาตุดินกลับไปเพิ่มเข้าสู่ที่ของดิน ธาตุน้ำไหลลงเลือง บัดนี้สู่กระบวนมวลน้ำธาตุไฟตามไปด้วยดับลงคงเตาธาตุลมเจ้าพัดหนาวขึ้นเข้าสู่กระบวน จังว่าขันธ์ห้าล้วนคือรูปเวทนาอีกสัญญาสังขารตลอดวิญญาณนั้นล้วนพากันขึ้นบ้านหยุดงานสิ้นนาทีกลับขึ้นบ้านเก่าเก่งบ่มีของเจ้าเต้าคืนไปบ่กลับหลับบ่ฟื้นนอนบ่ตื่นนิรันดร์กาล แสนสงสารเด้น้อง บ่อาจบืนฝืนแล้วมีอย่างเดียวนี่แล้วคือการเอามาเผาขาดโปรดรับทราบบัดนี้สิน้ำล่างเขาจีเผา ขอขมาให้หมู่กล่าวดอกมวลญาติผู้ทำผิดกรรมมุสานุสิทธิ์ลูกและหลานเกินล่วงสิ่งทั้งปวงอภัยด้วยข้าวช่วยอย่าถือโทษ ขอท่านโปรดรับรู้อภัยให้แก่สุขคน ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็เป็นผู้ตอนได้จัดแจงให้ทำการ พิธีพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูเข้านี้ ขอให้บารมีคุ้มหนุนนำยาต่อยต่ำพรหมโลกเขตกรรมภายพ้นให้ทานไป ซุ่มผู้ยังอยู่โลกใต้ ให้มีแต่ความโศกนิราชไทยไกลถูกขัวเศร้าคนข้าวนี้ เอวังเทลงไว้พิธีการในสารต่อเอาละนอพักเดืองเพียงนี้ บอกว่าลายนันดกนา จะทาย อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ไหนหลวงปู่เลยก็ว่ามาแตะโดดหลดเลยเอาจะว่าแต่โดดหาหลวงปู่ ลองภาคกันสิมา เนี่ย เขาว่าทุ่มเครื่องมาเลยเขาจะมา
จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ฮะ เขาจะมาทุ่มเครื่อง แม่นอะไรทาเขาดิ
ชัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ตีกวางตาเขา
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุเมตตา